สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีนี่อีกถังหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่บ้านไร่วังพยอมได้กรองแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตักเอาไปฉีดพ่น เพื่อเป็นการย่อยสลายหญ้าที่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดไว้เมื่อวานนี้นะคะ ก็พอดีตัดแล้ว <coughs> แดดมาก็เริ่มเหี่ยวนะคะ พอดีฝนตกลงมาวันนี้เช้าก็เลยจะไปฉีดพ่นให้เพื่อการหญ้าจะได้สลายเร็วขึ้นนะคะ อุ้ย ตักหนึ่งนี้ก็คือ1 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถังเครื่องพ่นยากันนะคะ ถังเครื่องนี้ก็บรรจุน้ำได้ นี่ค่ะ เราก็จะเทใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราจะใส่2 ลิตรเลยนะคะ กับน้ำ20 ลิตรนะคะ25 ลิตรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลิตรที่2นะคะ ถ้าเราใส่ยิ่งใส่เข้มข้น การย่อยสลายของเขาก็จะดีมากขึ้นนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพในการย่อยสลายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เป็นพืชแห้งแล้วเรามาทำให้เปียกนะคะ อย่างเช่นเราตัดหญ้า เมื่อต้นเขาเริ่มเหี่ยวนะคะ เราสามารถเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ไปฉีดพ่นได้เลยนะคะ ไม่เกิน15 วันนะคะ เขาก็จะย่อยสลายหายไปเลยนะคะ ก็กลายเป็นดินไปนะคะ เป็นวัตถุอินทรีย์ไป หรือเราจะใช้ปรับปรุงดินที่มีพวกสารเคมีสารพิษตกค้างอยู่ในดินนะคะ เราสามารถที่จะนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ไปฉีดพ่นทางดินนะคะ หรือถ้าในนาข้าว เราสามารถทำเยอะๆ แล้วก็ดูดน้ำเข้านาปล่อยไปกับน้ำเลยนะคะ ปล่อยไปกับท่อเลยนะคะ เทหน้าลาดหน้าท่อเลยนะคะ น้ำก็จะแผ่กระจายไปทั่วนานะคะทำให้เกิดการย่อยสลายของตอซังข้าวนะคะ อันนี้ทำได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ทำในนาข้าวนะคะ ที่อ่างทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการฉีดพ่นกันนะคะ ถึงเราจะผสมแล้วน้ำก็ยังดำอยู่นะคะ ในถังเครื่องเรานะคะ อันนี้ก็15 ขอโทษค่ะ25 ลิตรนะคะ จากถังเครื่องแบบนี้นะคะ ก็หนักพอสมควรนะคะกับ ถังเครื่อง25 กิโลกับ ตัวเครื่อง13 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพ่นเลยนะคะพ่นทั้งหมดเลยนะคะก็จะไม่มีการบรรยายแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ตัดตอนเย็นนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะฉีดพ่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการย่อยสลายนะคะ ถ้าเราต้องการ เอาอินทรีย์วัตถุเราก็จะทำให้เขาย่อยสลายได้ไวขึ้นนะคะ เศษไม้เศษใบหญ้านะคะ ก็จะย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ว้าว วันนี้เครื่องไม่เป็นใจนะคะ วันนี้เครื่องไม่เป็นใจนะคะ เครื่องดับนะคะ สงสัยน้ำมันตันนะคะ ก็วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ